ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้เราอยู่กับ New Honda Giorno Plus นะครับ มี 2 รุ่น 2 แบบนะ 61,900 และ 66,900 บาทนะครับ ในรุ่น Standard และรุ่น ABS นะครับ รุ่น Standard เนี่ยเรียกว่า CBS ก็ได้นะ เพราะเขามีระบบตัว Combined Brake System ที่เป็นเทคโนโลยีของทาง Honda เนี่ยให้มาด้วยนะครับ 2 รุ่นแตกต่างกันตรงไหนวันนี้จะพาไปชมกันครับ ต้องเปลี่ยนคันนิดนึงเป็นสีแดงนะครับเพราะเมื่อกี้ลืมดู เห็นไหมมันใกล้เคียงกันมากนะครับระหว่าง Standard กับรุ่นที่เป็น ABS เนี่ยแต่สังเกตง่ายๆ มันจะมีแบบ trim การตกแต่งที่แตกต่างกันอยู่นะครับ คันนี้เป็นรุ่น CBS นะครับหรือรุ่น Standard คันสีเหลือง 61,900 บาท มีอะไรที่แตกต่าง มีอะไรที่โดดเด่นบ้างในรุ่นนี้ แน่นอนคันนี้น่าจะเป็นสีที่โดดเด่นที่สุดของเขาเลย CBS มีทั้งหมด4สีนะครับ ขาวเขียวน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองคันนี้ การตกแต่งเนี่ยคุณจะเห็นว่ากรอบนะครับบริเวณไฟหน้ากรอบตรงโลโก้ Honda เนี่ยจะเป็นพลาสติกที่เป็นสีเทาด้านๆแบบนี้นะ แล้วก็บังลมหน้าจะเป็นขนาดใหญ่ อย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างหงุดหงิดรถคันนี้คือดีไซน์ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยนะครับ นอกจากที่จะให้มาเป็นไฟหลอดฮาโลเจนแล้วนะ มันยังอยู่ในตำแหน่งที่มันทำให้รถดูแบบเหมือนหน้ากบอะเอาจริงๆคือ ดูมาทั้งคันเนี่ย สวย แต่พอเห็นไฟเลี้ยวปุ๊บ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนี่ยไฟหน้าก็เป็น LED นะ ลองเปิดดูฟึบนี่ไฟเลี้ยวนะครับ Daytime Running Light นะครับ ไฟ LED เป็นแบบ LED Multi Reflector นะ สวยงามแบบนี้นะครับบังโคลนหน้าก็จะเป็นในสไตล์ขนาดใหญ่ แล้วก็ล้อเนี่ยหน้าหลังเท่ากันนะครับ จะได้ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยเป็นขนาด 12 นิ้ว ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับ Vespa Sprint จริงๆ ในมุมมองของผมนะ ก็น่าจะคล้ายๆกับอีกหลายๆ คนที่คอมเมนต์กันในคลิปก่อนหน้านี้ว่า เอ๊ะมันเหมือนคนอื่นขายดีก็เลยขายด้วย เอ๊ะมันเหมือนเอาส่วนดีของหลายๆ รุ่นหลายๆ ยี่ห้อมารวมกันในรถคันเดียวทำให้ออกมาเป็น Giorno Plus คันนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะผมเองก็รู้สึกว่ามันเหมือนเอาองค์ประกอบของรถในสไตล์ modern classic scooter เนี่ยมารวมอยู่ใน Giorno คันนี้ ยกเว้นแค่หงุดหงิด ไอตัวไฟเลี้ยวมันเท่านั้นเองนะครับล้อหน้า 12 ล้อหลัง 12 หลายคนบอกว่าทำไมให้ล้อหน้าล้อหลังเท่ากัน ถ้าให้ล้อหน้าใหญ่กว่าจะสวยกว่าอีก อันนี้ผมก็เห็นด้วยเนาะล้อหน้ามันควรแบบใหญ่กว่านี้มันจะดูสวยขึ้นเต็มขึ้นนะครับก็จะเป็นดิสเบรกด้านหน้าแต่รุ่นนี้จะไม่มี ABS นะครับแล้วก็คาลิเปอร์เบรกเนี่ยก็เป็นของ Nissin pot 1ลูกสูบ มาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถกัน รถคันนี้นะครับเมื่อจะเป็น Standard หรือ ABS คุณก็จะได้ในส่วนของ Honda Smart Key หรือระบบกุญแจอัจฉริยะเปิดปิดเตาแก๊สที่เราเรียกกันนี่แหละนะครับอยู่บริเวณนี้กระจกมองข้างลักษณะก็จะคล้ายแบบ Scoopy i นะ Floorboard ต่างๆ ก็จะมาในโทนแบบรถไซส์เล็กกันนะครับคุณผู้ชม วางง่ายๆนะ ยืดไปด้านหน้าไม่ได้นะครับ เน้นในการควบคุม handling นะครับ ตัว floorboard เนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นพลาสติกแข็งด้านๆแบบนี้จะลื่นหรือเปล่านะครับ แต่ด้วยตัว floorboard เขาเนี่ยจะมีเหมือนแบบหนามๆอยู่ช่วยจิกรองเท้าได้ดีนะครับ ถ้าพื้นรองเท้าคุณไม่ได้แย่แบบจนแข็งลื่นไปแล้วอะผมว่ามันก็ยัง ช่วยจิกอยู่ในตำแหน่งที่โอเคอยู่นะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางคอนโซลตรงนี้คุณจะได้ที่ห้อยถุงแกงรถไซส์ประมาณนี้ 115 125 ต้องมีที่แขวนถุงแกงนะครับ แล้วก็ที่เติมน้ำมันของเขาอยู่บริเวณนี้นะ เปิดโป๊ะ ใช้งานสะดวกนะครับ ไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องเปิดเบาะท้าย ก็เติมน้ำมันได้ถังน้ำมันขนาด 5.4 ลิตร อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยผมเห็นนะ หลังจากที่ คุณจะเห็นว่าเขามีคาราวานในวันเปิดตัวเนี่ยที่ออกไปขับกันทั่วกรุงเทพเนี่ยผมเห็นว่าบางคันเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 40 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานแบบในเมือง นั่นหมายความว่า 5.4 ลิตรถังน้ำมันของเขาเนี่ยคูณ 40 เข้าไป ถังหนึ่งก็ 200 กว่ากิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานประหยัดถือว่าประหยัดมากๆ ESP Plus ทั้งประหยัดทั้งแรง แล้วก็ไม่สั่นสะเทือนที่สำคัญควานได้ลื่นไหล แรงไม่ตกด้วยอันนี้แอบกระซิบกันนะครับ มีที่เก็บของนะครับด้านซ้ายมันไม่มีตัวล็อกนะคุณผู้ชม ตรงนี้ต้องอาศัยความระมัดระวังอย่าเอาของมีค่าเก็บไว้นะครับ มีช่องจ่ายไฟนะครับเป็น USB-A มาให้1ตำแหน่งอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบคือเขาดีไซน์ในส่วนของตัวช่องเก็บของเนี่ยมันทำมาเป็นสล็อตสำหรับล็อกมือถือพอดีเลย เฮ้ย อันนี้ Honda ถือว่าคิดมาดี ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าช่องเก็บของในรถหลาย ๆ รุ่นก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นช่องลงไปเฉย ๆ นะครับ แต่ว่าใน Giorno Plus เนี่ยมันแบบมีช่องจ่ายไฟปุ๊บ มีสล็อตให้ใส่ วางโทรศัพท์ได้พอดีเลย เนี่ย อันนี้คิดมาดีนะครับ แล้วก็นี่กุญแจเนาะ ที่เป็น smart key ของ Honda นะครับ รวมถึงไม้ไอติมสำหรับเปิดบริเวณนี้เนาะ มาดูกันที่ใต้เบาะของเขาหน่อยดีกว่า ต้องบอกว่าในเรื่องของอรรถประโยชน์ใช้สอยเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าในส่วนของ Lead นะครับ เพราะ Lead เนี่ยใต้เบาะจะใหญ่กว่า แล้วก็มี rack ด้านท้ายแบบนี้ด้วยนะครับฟึบเห็นไหม สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบอาจจะต้องดูทรงบางรุ่นนะครับ แต่ว่าครึ่งใบเนี่ยใส่ได้แน่นอนใหญ่มากๆ ใส่เป้นะครับ คนที่แบบใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องติดกล่องหลังก็ได้ ก็ใส่เป้ใบใหญ่ๆได้เลย1ใบนะครับ หรือถ้าจะให้สะดวก เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็ต้องหา rack หากล่องมาติด ก็จะเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานได้มากขึ้น อันเนี้ยเป็นข้อดีที่ Lead อาจจะดีกว่า เพราะว่า Lead เนี่ย กล่องเขา 37 ลิตรนะครับ มี rack ด้านหลัง พร้อมมาติดกล่องได้เลย อีกต่างหาก อันนี้ไม่มีน่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองตรงนี้เขาเคลมไว้ว่า 1.9 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ มีช่องเติม coolant อยู่บริเวณนี้เติมง่าย มีตาน้ำให้เห็นขนาดใหญ่ อันนี้ทำออกมาได้สะดวกนะต่อการใช้งานมากๆนะครับ เช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับ คุณจะเห็นว่าไฟท้ายเนี่ยเหมือนฟีโน่ เอ้ย ไม่ใช่ ไฟท้ายมันเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่ไฟหลังเนี่ยจะเป็นโคมแบบ Full LED แล้วก็ trim การตกแต่งบริเวณกรอบไฟท้ายเนี่ย คุณจะเห็นว่าเป็นสีเทาด้านเหมือนกับด้านหน้านะครับ front โลโก้ emblem ตรงนี้ Giorno Plus จะเป็นโครเมียมสวยๆเลย อย่างหนึ่งที่แอบหงุดหงิดนะครับ เดินมาถึงเห็นรถครั้งแรกเนี่ย ผมเดินมาเตะตรงนี้ก่อนเลย เห็นไหม มันควรที่จะเป็นสปริงที่แบบคลิกแล้วเด้งออกมานะครับแต่ใน Giorno Plus เนี่ยมันต้องดึงออกมาเองอะ เนี่ยมันต้องดึงออกมาเองมันแบบ เนี่ยคลิกแล้วไม่ออกอันเนี้ย น่าเสียดายนะครับน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ ส่วนคลิกสปริงออกนะครับโช้คอัพด้านหน้า telescopic นะครับด้านหลังก็จะเป็นโช้คสปริงที่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีอยู่ข้างเดียวนะเห็นไหมขวาไม่มีจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับปรับอะไรต่างๆไม่ได้ทีนี้ขยับมาดูในรุ่นตัว ABS นะครับโอ้สีแดงดำสวยเลยนะต่างกันตรงไหนบ้างอย่างแรกเห็นเลยเบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเดินตะเข็บ ที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาอ่ะดูพรีเมียมขึ้นนะกับราคาที่เพิ่มมา 5,000 บาทไม่ใช่แค่ ABS นะครับมาดูด้านท้ายคุณผู้ชมจะเห็นว่ากรอบของการตกแต่งไฟท้ายเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเทาด้านๆเนี่ยเป็นโครเมียมแล้ว นี่ อันนี้ดูดีเลยนะครับอันนี้ดูดีเลยรวมถึงนะครับที่บริเวณด้านหน้าของรถเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ากรอบไฟหน้ากรอบโลโก้ Honda ที่ด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันขี่ผ่านไวๆอาจจะไม่เห็นหรอกแต่ถ้าจอดปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของดิสเบรกครับที่ในรุ่นนี้คุณจะได้คาลิเปอร์แบบ2 pot นะครับแล้วก็ดิสเบรกมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ABS เพราะว่าในรุ่น ABS ที่แพงขึ้น 5,000 บาทเนี่ยคุณจะได้ในส่วนของระบบเบรก ABS ที่ด้านหน้าด้วยนะครับส่วนด้านหลังทั้ง2รุ่นจะเป็นดรัมเบรกเหมือนกันนะเนี่ยดูคาลิเปอร์ชัดเจนเลยเนี่ย Nissin นะครับตรงนี้จะเป็น2 pot เห็นไหม ถ้าเป็นตัว CBS เนี่ยข้างหน้าจะเป็นปั๊ม pot เดียวเนาะแล้วก็เป็นสี copper ด้วย CBS จะเป็นสีดำนะจะเห็นอีกหนึ่งความแตกต่างที่ ABS กับ CBS ต่างกันก็คือปลอกคันเร่งฮะปลอกคันเร่งเขาเป็นแบบสีน้ำตาลนะครับถ้าเป็น CBS เนี่ยปลอกคันเร่งเขาเป็นสีดำเนาะแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยแอบหงุดหงิดมากผมเห็นคอมเมนต์หลายคนเหมือนกันว่าหงุดหงิดเหมือนกันพี่มันแบบโอเคเข้าใจครับว่ามันดูง่ายมันเป็นดิจิตอลให้ฟังก์ชันครบมีระยะทริปมีอัตราสิ้นเปลืองมีอะไรต่างๆนาฬิกาแต่รถทรงประมาณนี้ขอแบบเรือนไมล์ที่ไม่ใช่เรือนไมล์สหกรณ์แบบเอามาจากคลิกแบบนี้ได้ไหมก็เข้าใจนะครับมันทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันถูกลงเพราะมันผลิตจำนวนเยอะและเอาไปใช้กับหลายๆรุ่นก็เป็น trade-off ที่ต้องแลกกันไปนะครับทีนี้มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่ ESP Plus นะครับ4วาล์วนะครับเทคโนโลยีใหม่จาก Honda ที่ก่อนหน้านี้มันไปอยู่ใน Lead ตัวใหม่นะครับ Honda Lead ตัวใหม่ ESP Plus พอเปลี่ยนออกมาจาก Lead ที่เป็น ESP เนี่ยมาเป็น Lead ESP Plus โอ้โหขายดีขายระเบิดระเบ้อขายกันจนแบบจองคิวกันหลายเดือนเพราะว่า Honda Lead เนี่ยมันผลิตที่เวียดนามนะครับแล้วก็มาที่ไทยซึ่งมันทำให้รถที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นล็อตๆนะครับ forecast เรื่องของการส่งมอบเนี่ยได้ยากฉะนั้นครับ Honda ไทยเนี่ยเลยทำตัวนี้แหละ Giorno Plus เนี่ยนะครับที่สานต่อด้วยการใช้ชื่อ Giorno ที่เป็นสกูตเตอร์ไซส์เล็กมาเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกับ 125cc ESP Plus ครับทีนี้เวลาในการรอก็จะน้อยลงแต่อย่างที่บอกครับ Lead มันก็จะเป็นดีไซน์ทรงอีกแบบหนึ่งก็จะดูเป็น modern นะครับส่วน Giorno Plus เนี่ยเขาก็จะเป็นในโทนแบบ modern ที่ดูคลาสสิกเนาะใต้เบาะเล็กกว่านะครับไม่มี rack ด้านหลังเนี่ยพอเป็น ABS ได้สีเดียวกับตัวรถด้วยนะดูสวยขึ้นนะฮะแต่ว่า เวลารอรถน้อยลง และที่สำคัญครับ เครื่องยนต์เหมือนกัน ESP Plus 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำดีกว่า ESP เดิมยังไง เรื่องของอัตราเร่งมาไวขึ้น มาเนียนขึ้น การทำงานของเครื่องยนต์แรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยตั้งแต่รอบต่ำตั้งแต่การสตาร์ทน้อยลงนะครับระบายความร้อนได้ดีขึ้นทำให้รถเนี่ยมีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่าเดิม ในขณะที่สมรรถนะของตัวรถเมื่อเทียบกับ ESP เดิมแล้วเนี่ย ESP Plus จะดีกว่าเดิมทุกมิติและที่สำคัญครับเหมือนกับตัว Forza 350 เลยคือควานได้ลื่นไหลแรงไม่ตกนะครับ Honda เขาดีไซน์ ESP Plus มาเนี่ยให้มีผนังนะครับของตัวกระบอกสูบเนี่ยที่มันหนาช่วยเรื่องของความคงทนนะครับช่วยเรื่องของอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ที่อยู่กับคุณไปได้ยาวๆนานๆเลย แต่มันจะมี gap ตรงนี้นะครับที่คุณผู้ชมสามารถไป modify ไปทำเพิ่มได้แบบใน Honda Lead อันนี้เครื่องเดียวกันทำได้เหมือนกันจี๊ดเหมือนกันเพียงแต่ทรงอาจจะแตกต่างกันเท่านั้นเองครับน้ำหนักตัวรถทั้ง 2 รุ่นก็ต่างกันเล็กน้อยครับประมาณ 5 กิโลกรัม 115 นะครับกับ 120 กิโลกรัมในรุ่น Standard และในรุ่น ABS ครับเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม 61,900 กับ 66,900 ใน Standard และ ABS ถ้าจะเชียร์ก็ต้องบอกว่าซื้อ ABS เลยครับ ถนนประเทศไทยทุกวันนี้มันแบบเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา combined brake เนี่ยช่วยกระจายแรงเบรกทำให้รถนิ่งก็จริง แต่ในบางจังหวะนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าถนนบ้านเรานะครับมันมีลื่นนะครับมันมีแบบปุบปับปุบปะเนี่ยการมี ABS ไว้เนี่ยทำให้ในจังหวะที่เราต้องเบรกฉุกเฉินเนี่ยมันมั่นใจมากยิ่งขึ้นและ ABS ของ Honda เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีนะครับไม่น่ากลัว ถ้าเทียบกับคู่แข่งของเขานะครับอย่าง Yamaha เนี่ยหลาย ๆ รุ่นการทำงานของ ABS ค่อนข้างที่จะตึงตังน่ากลัวนะครับในขณะที่ของ Honda เนี่ยทำงานได้ smooth กว่านะครับน่ากลัวน้อยกว่า และเดี๋ยวครับเราจะมีโอกาสได้ลองขับสั้นๆกันลองดูซิว่าการทำงาน ABS เป็นยังไง อัตราเร่งนะครับแรงสั่นสะเทือนของตัว ESP Plus เนี่ยที่เราประทับใจใน Lead เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างบน Giorno Plus ครับย้ำกันอีกสักทีแล้วกันราคาจำหน่ายนะครับของ New Honda Giorno Plus นะครับ The New High นะไม่ว่าจะเป็น High Fashion High Performance กับเครื่องยนต์ ESP Plus เนี่ย Standard คันนี้นะครับ CBS Combined Brake System 61,900 บาท และรุ่น ABS นี่ฝั่งนี้นะครับ สวยขึ้นโดดเด่นขึ้นนะ 66,900 บาท นี่คือ Standard นะครับ แต่เขายังมีอีก 3 รุ่นพิเศษที่ใส่ชุดแต่งของ H2C เนี่ย เป็นไอเดียให้คุณผู้ชมเห็นว่า เอ้ย ซื้อจบเลยก็ได้นี่หว่า 70,000 กว่าบาท แต่ก็ต้องรีบหากันนะ เพราะว่าตัวแต่งที่ออกมา 3 รุ่นนะครับเขาก็จะมีการจำกัดจำนวนการจำหน่ายไว้เนาะ เรื่องการส่งมอบต่างๆ เนี่ย อาจจะได้เร็วกว่า เพราะว่าเขาผลิตออกมาแล้วก็ใส่ชุดแต่งไว้รอแล้ว อันนี้คือข้อดีของการซื้อรุ่นที่แต่งพิเศษในรถโมเดลใหม่ๆ ของทาง ThaiHonda นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปลองขี่กันแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วย ส่วนตัวผมนะ เห็นแล้ว ก็รู้สึกว่าสวยดี เพราะมันรวมเอาสิ่งดีๆจากหลาย ๆ รุ่นมานะครับ แต่สิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดผมคือนี่เลย ไฟเลี้ยวที่อยู่ในตำแหน่งแบบ โอ้ มันทำให้หน้ามันดูตลกไปเลยนะครับ และนี่มีแฮนด์เบรกมาให้ด้วยนะ ที่ตัวเบรกฝั่งซ้ายนะครับ ด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกนะ Idling Stop มีนะครับ เทคโนโลยีความปลอดภัย ABS CBS เครื่องยนต์ ESP Plus ครบถ้วนอยู่ในรถรุ่นใหม่ของทาง ThaiHonda Honda Giorno Plus คันนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ